6. อตีตานาคตวาระ ว่าด้วยสภาวธรรมที่เป็นอดีตและที่เป็นอนาคต อนุโลมบุคคล 78 อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดเคยเกิด สมุทัยสัจของบุคคลนั้นก็จะเกิดใช่ไหม วิ บุคคลผู้พร้อมเพรียงด้วยอรหัตมรรคและอรหันตบุคคล บุคคลจักได้อรหัตมรรคในลำดับแห่งจิตใด ในลำดับแห่งจิตนั้น ทุกขสัจของบุคคลเหล่านั้นเคยเกิด แต่สมุทัยสัจไม่ใช่จักเกิด บุคคลนอกนี้ทุกขสัจของบุคคลเหล่านั้นเคยเกิด และสมุทัยสัจก็จักเกิด ปฏิ สมุทัยสัจของบุคคลใดจักเกิด ทุกขสัจของบุคคลนั้นก็เคยเกิดใช่ไหม วิ ใช่ อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดเคยเกิด มรรคสัจของบุคคลนั้นก็จักเกิดใช่ไหม วิ บุคคลผู้พร้อมเพรียงด้วยอรหัตมรรค อรหันตบุคคล และบุคคลผู้เป็นปุถุชนซึ่งจักไม่ได้มรรค ทุกขสัจของบุคคลเหล่านั้นเคยเกิด แต่มรรคสัจไม่ใช่จักเกิด บุคคลจักได้อรหัตมรรคในลำดับแห่งจิตใด ในอุปาทขณะแห่งจิตนั้น และบุคคลเหล่าอื่นผู้จักได้มรรค ทุกขสัจของบุคคลเหล่านั้นเคยเกิด และมรรคสัจก็จักเกิด ปฏิ มรรคสัจของบุคคลใดจักเกิด วิ ใช่ 79 อนุ สมุทัยสัจของบุคคลใดเคยเกิด มรรคสัจของบุคคลนั้นก็จักเกิดใช่ไหม วิ บุคคลผู้พร้อมเพรียงด้วยอรหัตมรรค อรหันตบุคคล และบุคคลผู้เป็นปุถุชนซึ่งจักไม่ได้มรรค สมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นเคยเกิด แต่มรรคสัจไม่ใช่จักเกิด บุคคลจักได้อรหัตมรรคในลำดับแห่งจิตใด ในลำดับแห่งจิตนั้น และบุคคลเหล่าอื่นผู้จักได้มรรค สมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นเคยเกิด และมรรคสัจก็จักเกิด ปฏิ มรรคสัจของบุคคลใดจักเกิด วิ ใช่ อนุโลมโอกาส 80 อนุ ทุกขสัจในภูมิใดเคยเกิด อนุโลมปุคคโลกาส 81 อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดในภูมิใดเคยเกิด สมุทัยสัจของบุคคลนั้นในภูมินั้นก็จักเกิดใช่ไหม วิ บุคคลผู้พร้อมเพรียงด้วยอรหัตมรรค อรหันตบุคคล บุคคลจักได้อรหัตมรรคในลำดับแห่งจิตใด ในลำดับแห่งจิตนั้น บุคคลผู้อุบัติอยู่ในอสัญญสัตตภูมิ ทุกขสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นเคยเกิด แต่สมุทัยสัจไม่ใช่จักเกิด บุคคลนอกนี้ผู้อุบัติอยู่ในจตุโวการภูมิ และปัญจโวการภูมิ ทุกขสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นเคยเกิด และสมุทัยสัจก็จักเกิด ปฏิ สมุทัยสัจของบุคคลใดในภูมิใดจักเกิด ทุกขสัจของบุคคลนั้นในภูมินั้นก็เคยเกิดใช่ไหม วิ บุคคลผู้อุบัติอยู่ในสุทธาวาสภูมิ สมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นจักเกิด แต่ทุกขสัจไม่เคยเกิด บุคคลนอกนี้ผู้อุบัติอยู่ในจตุโวการภูมิ และปัญจโวการภูมิ สมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นจักเกิด และทุกขสัจก็เคยเกิด อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดในภูมิใดเคยเกิด มรรคสัจของบุคคลนั้นในภูมินั้นก็จะเกิดใช่ไหม วิ บุคคลผู้พร้อมเพรียงด้วยอรหัตมรรค อรหันตบุคคล บุคคลผู้เป็นปุถุชนซึ่งจักไม่ได้มรรค บุคคลผู้อุบัติอยู่ในอบายภูมิและอสัญญสัตตภูมิ ทุกขสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นเคยเกิด แต่มรรคสัจไม่ใช่จักเกิด บุคคลจักได้อรหัตมรรคในลำดับแห่งจิตใด ในอุปาทขณะแห่งจิตนั้น และบุคคลเหล่าอื่นผู้จักได้มรรค ทุกขสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นเคยเกิด และมรรคสัจก็จักเกิด ปฏิ มรรคสัจของบุคคลใดในภูมิใดจักเกิด ทุกขสัจของบุคคลนั้นในภูมินั้นก็เคยเกิดใช่ไหม วิ บุคคลผู้กำลังอุบัติในสุทธาวาสภูมิ มรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นจักเกิด แต่ทุกขสัจไม่เคยเกิด บุคคลจักได้อรหัตมรรคในลำดับแห่งจิตใด ในอุปาทขณะแห่งจิตนั้น และบุคคลเหล่าอื่นผู้จักได้มรรค มรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นจักเกิด และทุกขสัจก็เคยเกิด 82 อนุ สมุทัยสัจของบุคคลใดในภูมิใดเคยเกิด มรรคสัจของบุคคลนั้นในภูมินั้นก็จักเกิดใช่ไหม วิ บุคคลผู้พร้อมเพรียงด้วยอรหัตมรรค อรหันตบุคคล บุคคลผู้เป็นปุถุชนซึ่งจักไม่ได้มรรค และบุคคลผู้อุบัติอยู่ในอบายภูมิ สมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นเคยเกิด แต่มรรคสัจไม่ใช่จักเกิด บุคคลจักได้อรหัตมรรคในลำดับแห่งจิตใด ในอุปาทขณะแห่งจิตนั้น และบุคคลเหล่าอื่นผู้จักได้มรรค สมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นเคยเกิด และมรรคสัจก็จักเกิด ปฏิ มรรคสัจของบุคคลใดในภูมิใดจักเกิด สมุทัยสัจของบุคคลนั้นในภูมินั้นก็เคยเกิดใช่ไหม วิ เมื่อจิตดวงที่สองของบุคคลผู้อุบัติอยู่ในสุทธาวาสภูมิเป็นไปอยู่ มรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นจักเกิด แต่สมุทัยสัจไม่เคยเกิด บุคคลจักได้อรหัตมรรคในลำดับแห่งจิตใด ในอุปาทขณะแห่งจิตนั้น บุคคลเหล่าอื่นผู้จักได้มรรค มรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นจักเกิด และสมุทัยสัจก็เคยเกิด ปัจจนีกะบุคคล 83 อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดไม่เคยเกิด สมุทัยสัจของบุคคลนั้นก็ไม่ใช่จักเกิดมีไหม วิ ไม่มี ปฏิ สมุทัยสัจของบุคคลใดไม่ใช่จักเกิด ทุกขสัจของบุคคลนั้นก็ไม่เคยเกิดใช่ไหม วิ เคยเกิด อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดไม่เคยเกิด มรรคสัจของบุคคลนั้นก็ไม่ใช่จักเกิดมีไหม วิ ไม่มี ปฏิ มรรคสัจของบุคคลใดไม่ใช่จักเกิด ทุกขสัจของบุคคลนั้นก็ไม่เคยเกิดใช่ไหม วิ เคยเกิด 84 อนุ สมุทัยสัจของบุคคลใดไม่เคยเกิด มรรคสัจของบุคคลนั้นก็ไม่ใช่จักเกิดมีไหม วิ ไม่มี ปฏิ มรรคสัจของบุคคลใดไม่ใช่จักเกิด สมุทัยสัจของบุคคลนั้นก็ไม่เคยเกิดใช่ไหม วิ เคยเกิด ปัจจนีกะโอกาส 85 อนุ ทุกขสัจในภูมิใดไม่เคยเกิด ปัจจนีกะปุคคโลกาส 86 อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดในภูมิใดไม่เคยเกิด สมุทัยสัจของบุคคลนั้นในภูมินั้นก็ไม่ใช่จักเกิดใช่ไหม วิ จักเกิด ปฏิ สมุทัยสัจของบุคคลใดในภูมิใดไม่ใช่จักเกิด ทุกขสัจของบุคคลนั้นในภูมินั้นก็ไม่เคยเกิดใช่ไหม วิ เคยเกิด อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดในภูมิใดไม่เคยเกิด มรรคสัจของบุคคลนั้นในภูมินั้นก็ไม่ใช่จักเกิดใช่ไหม วิ จักเกิด ปฏิ มรรคสัจของบุคคลใดในภูมิใดไม่ใช่จักเกิด ทุกขสัจของบุคคลนั้นในภูมินั้นก็ไม่เคยเกิดใช่ไหม วิ เคยเกิด 87 อนุ สมุทัยสัจของบุคคลใดในภูมิใดไม่เคยเกิด มรรคสัจของบุคคลนั้นในภูมินั้นก็ไม่ใช่จักเกิดใช่ไหม วิ เมื่อจิตดวงที่สองของบุคคลผู้อุบัติอยู่ในสุทธาวาสภูมิเป็นไปอยู่ สมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นเคยเกิด แต่มรรคสัจไม่ใช่จักไม่เกิด บุคคลผู้อุบัติอยู่ในอสัญญสัตตภูมิ สมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นไม่เคยเกิด และมรรคสัจก็ไม่ใช่จักเกิด ปฏิ มรรคสัจของบุคคลใดในภูมิใดไม่ใช่จักเกิด สมุทัยสัจของบุคคลนั้นในภูมินั้นก็ไม่เคยเกิดใช่ไหม วิ บุคคลผู้พร้อมเพรียงด้วยอรหัตมรรค อรหันตบุคคล บุคคลผู้เป็นปุถุชนซึ่งจักไม่ได้มรรค และบุคคลผู้อุบัติอยู่ในอบายภูมิ มรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นไม่ใช่จักเกิด แต่สมุทัยสัจไม่ใช่ไม่เคยเกิด บุคคลผู้อุบัติอยู่ในอสัญญสัตตภูมิ มรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นไม่ใช่จักเกิด และสมุทัยสัจก็ไม่เคยเกิด อุปาทวาระจบ 2. ปวัตติวาระ 2. นิโรธวาระ 1. ปัจจุปันนวาระ ว่าด้วยสภาวธรรมที่เป็นปัจจุบัน อนุโลมบุคคล 88 อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดกำลังดับ สมุทัยสัจของบุคคลนั้นก็กำลังดับใช่ไหม วิ บุคคลทั้งหมดผู้กำลังจุติ ในภังคขณะแห่งจิตที่วิปยุตจากตัณหาในปวัตติกาล ทุกขสัจของบุคคลเหล่านั้นกำลังดับ แต่สมุทัยสัจไม่ใช่กำลังดับ ในภังคขณะแห่งตัณหา ทุกขสัจของบุคคลเหล่านั้นกำลังดับ และสมุทัยสัจก็กำลังดับ ปฏิ สมุทัยสัจของบุคคลใดกำลังดับ ทุกขสัจของบุคคลนั้นก็กำลังดับใช่ไหม วิ ใช่ อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดกำลังดับ มรรคสัจของบุคคลนั้นก็กำลังดับใช่ไหม วิ บุคคลทั้งหมดผู้กำลังจุติ ในภังคขณะแห่งจิตที่วิปยุตจากมรรคในปวัตติกาล ทุกขสัจของบุคคลเหล่านั้นกำลังดับ แต่มรรคสัจไม่ใช่กำลังดับ ในภังคขณะแห่งมรรคในปัญจโวการภูมิ ทุกขสัจของบุคคลเหล่านั้นกำลังดับ และมรรคสัจก็กำลังดับ ปฏิ มรรคสัจของบุคคลใดกำลังดับ ทุกขสัจของบุคคลนั้นก็กำลังดับใช่ไหม วิ ในภังคขณะแห่งมรรคในอรูปภูมิ มรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นกำลังดับ แต่ทุกขสัจไม่ใช่กำลังดับ ในภังคขณะแห่งมรรคในปัญจโวการภูมิ มรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นกำลังดับ และทุกขสัจก็กำลังดับ 89 อนุ สมุทัยสัจของบุคคลใดกำลังดับ มรรคสัจของบุคคลนั้นก็กำลังดับใช่ไหม วิ ไม่ใช่ ปฏิ มรรคสัจของบุคคลใดกำลังดับ สมุทัยสัจของบุคคลนั้นก็กำลังดับใช่ไหม วิ ไม่ใช่ อนุโลมโอกาส 90 อนุ ทุกขสัจในภูมิใดกำลังดับ สมุทัยสัจในภูมินั้นก็กำลังดับใช่ไหม วิ ในอสัญญสัตตภูมิ ในภูมินั้นทุกขสัจกำลังดับ คำที่ท่านกำหนดว่าในภูมิใด เหมือนกันทั้งในอุปาทวาระ นิโรธวาระ และอุปาทนิโรธวาระ ไม่มีข้อแตกต่างกัน อนุโลมปุคคโลกาส 91 อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดในภูมิใดกำลังดับ พึงขยายคำที่ท่านกำหนดว่าของบุคคลใดในภูมิใด ซึ่งเหมือนกันให้พิสดาร ปัจจนีกะบุคคล 92 อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดไม่ใช่กำลังดับ สมุทัยสัจของบุคคลนั้นก็ไม่ใช่กำลังดับใช่ไหม วิ ใช่ ปฏิ สมุทัยสัจของบุคคลใดไม่ใช่กำลังดับ ทุกขสัจของบุคคลนั้นก็ไม่ใช่กำลังดับใช่ไหม วิ บุคคลทั้งหมดผู้กำลังจุติ ในภังคขณะแห่งจิตที่วิปยุตจากตัณหาในปวัติการ สมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นไม่ใช่กำลังดับ แต่ทุกขสัจไม่ใช่ไม่กำลังดับ บุคคลทั้งหมดผู้กำลังอุบัติ ในอุปาทขณะแห่งจิตในปวัติการและในภังคขณะแห่งมรรคและผลในอรูปภูมิ สมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นไม่ใช่กำลังดับ และทุกขสัจก็ไม่ใช่กำลังดับ อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดไม่ใช่กำลังดับ มรรคสัจของบุคคลนั้นก็ไม่ใช่กำลังดับใช่ไหม วิ ในภังคขณะแห่งมรรคในอรูปภูมิ ทุกขสัจของบุคคลเหล่านั้นไม่ใช่กำลังดับ แต่มรรคสัจไม่ใช่ไม่กำลังดับ บุคคลทั้งหมดผู้กำลังอุบัติ ในอุปาทขณะแห่งจิตในปวัติการ และในภังคขณะแห่งผลในอรูปภูมิ ทุกขสัจของบุคคลเหล่านั้นไม่ใช่กำลังดับ และมรรคสัจก็ไม่ใช่กำลังดับ ปฏิ มรรคสัจของบุคคลใดไม่ใช่กำลังดับ ทุกขสัจของบุคคลนั้นก็ไม่ใช่กำลังดับใช่ไหม วิ บุคคลทั้งหมดผู้กำลังจุติ ในภังคขณะแห่งจิตที่วิปยุตจากมรรคในปวัติการ มรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นไม่ใช่กำลังดับ แต่ทุกขสัจไม่ใช่ไม่กำลังดับ บุคคลทั้งหมดผู้กำลังอุบัติ ในอุปาทขณะแห่งจิตในปวัติการ และในภังคขณะแห่งผลในรูปภูมิ มรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นไม่ใช่กำลังดับ และทุกขสัจก็ไม่ใช่กำลังดับ 93 อนุ สมุทัยสัจของบุคคลใดไม่ใช่กำลังดับ มรรคสัจของบุคคลนั้นก็ไม่ใช่กำลังดับใช่ไหม วิ ในภังคขณะแห่งมรรค สมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นไม่ใช่กำลังดับ แต่มรรคสัจไม่ใช่ไม่กำลังดับ ในอุปาทขณะแห่งจิตของบุคคลทั้งหมด และในภังคขณะแห่งจิตที่วิปยุตจากตัณหา และที่วิปยุตจากมรรค บุคคลผู้เข้านิโรธสมาบัติ และบุคคลผู้อุบัติอยู่ในอสัญญสัตตภูมิ สมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นไม่ใช่กำลังดับ และมรรคสัจก็ไม่ใช่กำลังดับ ปฏิ มรรคสัจของบุคคลใดไม่ใช่กำลังดับ สมุทัยสัจของบุคคลนั้นก็ไม่ใช่กำลังดับใช่ไหม วิ ในภังคขณะแห่งตัณหา มรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นไม่ใช่กำลังดับ แต่สมุทัยสัจไม่ใช่ไม่กำลังดับ ในอุปาทขณะแห่งจิตของบุคคลทั้งหมด และในภังคขณะแห่งจิตที่วิปยุตจากมรรคและที่วิปยุตจากตัณหา บุคคลผู้เข้านิโรธสมาบัติ และบุคคลผู้อุบัติอยู่ในอสัญญสัตตภูมิ มรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นไม่ใช่กำลังดับ และสมุทัยสัจก็ไม่ใช่กำลังดับ ปัจจนีกโอกาส 94 อนุ ทุกขสัจในภูมิใดไม่ใช่กำลังดับ ปัจจนีกปุคคโลกาส 95 อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดในภูมิใดไม่ใช่กำลังดับ ข้อที่ท่านกำหนดว่าของบุคคลใดก็ดีในภูมิใดก็ดีของบุคคลใดในภูมิใดก็ดีเหมือนกัน แต่ในข้อที่ท่านกำหนดว่าของบุคคลใดในภูมิใดไม่พึงเพิ่มคำว่าบุคคลผู้เข้านิโรธสมาบัติ 2. อตีตวาระ ว่าด้วยสภาวธรรมที่เป็นอดีต อนุโลมบุคคล 96 อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดเคยดับสมุทัยสัจของบุคคลนั้นก็เคยดับใช่ไหม วิ ใช่ อตีตปุจฉาในอุปาทวาระทั้งอนุโลมและปัจจนีกะ ท่านจำแนกไว้แล้วฉันใด แม้ในนิโรธวาระก็พึงจำแนกฉันนั้นไม่มีข้อแตกต่างกัน 3. อนาคตวาระ ว่าด้วยสภาวธรรมที่เป็นอนาคต อนุโลมบุคคล 97 อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดจักดับสมุทัยสัจของบุคคลนั้นก็จักดับใช่ไหม วิ บุคคลผู้พร้อมเพรียงด้วยอรหัตมรรคอรหันตบุคคล บุคคลจักได้อรหัตมรรคในลำดับแห่งจิตใด ในอุปาทขณะแห่งจิตนั้น ทุกขสัจของบุคคลเหล่านั้นจักดับแต่สมุทัยสัจไม่ใช่จักดับ บุคคลนอกนี้ทุกขสัจของบุคคลเหล่านั้นจักดับและสมุทัยสัจก็จักดับ ปฏิ สมุทัยสัจของบุคคลใดจักดับ วิ ใช่ อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดจักดับ มรรคสัจของบุคคลนั้นก็จักดับใช่ไหม วิ ในภังคขณะแห่งอรหัตมรรคอรหันตบุคคล และบุคคลผู้เป็นปุถุชนซึ่งจักไม่ได้มรรค ทุกขสัจของบุคคลเหล่านั้นจักดับแต่มรรคสัจไม่ใช่จักดับ ในอุปาทขณะแห่งอรหัตมรรค บุคคลจักได้อรหัตมรรคในลำดับแห่งจิตใด ในลำดับแห่งจิตนั้น และบุคคลเหล่าอื่นผู้จักได้มรรค ทุกขสัจของบุคคลเหล่านั้นจักดับและมรรคสัจก็จักดับ ปฏิ มรรคสัจของบุคคลใดจักดับ วิ ใช่ 98 อนุ สมุทัยสัจของบุคคลใดจักดับ มรรคสัจของบุคคลนั้นก็จักดับใช่ไหม วิ บุคคลผู้เป็นปุถุชนซึ่งจักไม่ได้มรรคสมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นจักดับแต่มรรคสัจไม่ใช่จักดับ บุคคลผู้จักได้มรรคสมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นจักดับและมรรคสัจก็จักดับ ปฏิ มรรคสัจของบุคคลใดจักดับสมุทัยสัจของบุคคลนั้นก็จักดับใช่ไหม วิ ในอุปาทขณะแห่งอรหัตมรรคบุคคลจักได้อรหัตมรรคในลำดับแห่งจิตใด ในลำดับแห่งจิตนั้น มรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นจักดับแต่สมุทัยสัจไม่ใช่จักดับ บุคคลผู้จักได้มรรคมรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นจักดับและสมุทัยสัจก็จักดับ อนุโลมโอกาส 99 อนุ ทุกขสัจในภูมิใดจักดับ อนุโลมปุคคโลกาส 100 อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดในภูมิใดจักดับ สมุทัยสัจของบุคคลนั้นในภูมินั้นก็จักดับใช่ไหม วิ บุคคลผู้พร้อมเพรียงด้วยอรหัตมรรคอรหันตบุคคล บุคคลจักได้อรหัตมรรคในลำดับแห่งจิตใด ในลำดับแห่งจิตนั้น และบุคคลผู้อุบัติอยู่ในอสัญญสัตตภูมิ ทุกขสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นจักดับ แต่สมุทัยสัจไม่ใช่จักดับ บุคคลนอกนี้ผู้อุบัติอยู่ในจตุโวการภูมิและปัญจโวการภูมิ ทุกขสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นจักดับและสมุทัยสัจก็จักดับ ข้อที่ท่านกำหนดว่าของบุคคลใดและของบุคคลใดในภูมิใดเหมือนกัน ปัจจนีกะบุคคล 101 อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดไม่ใช่จักดับ สมุทัยสัจของบุคคลนั้นก็ไม่ใช่จักดับใช่ไหม วิ ใช่ ปฏิ สมุทัยสัจของบุคคลใดไม่ใช่จักดับ ทุกขสัจของบุคคลนั้นก็ไม่ใช่จักดับใช่ไหม วิ บุคคลผู้พร้อมเพรียงด้วยอรหัตมรรคอรหันตบุคคล และบุคคลจักได้อรหัตมรรคในลำดับแห่งจิตใด ในลำดับแห่งจิตนั้น สมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นไม่ใช่จักดับ แต่ทุกขสัจไม่ใช่จักไม่ดับ ในภังคขณะแห่งปัจฉิมจิต สมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นไม่ใช่จักดับ และทุกขสัจก็ไม่ใช่จักดับ อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดไม่ใช่จักดับ มรรคสัจของบุคคลนั้นก็ไม่ใช่จักดับใช่ไหม วิ ใช่ ปฏิ มรรคสัจของบุคคลใดไม่ใช่จักดับ ทุกขสัจของบุคคลนั้นก็ไม่ใช่จักดับใช่ไหม วิ ในภังคขณะแห่งอรหัตมรรคอรหันตบุคคล และบุคคลผู้เป็นปุถุชนซึ่งจักไม่ได้มรรค มรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นไม่ใช่จักดับ แต่ทุกขสัจไม่ใช่จักไม่ดับ ในภังคขณะแห่งปัจฉิมจิต มรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นไม่ใช่จักดับ และทุกขสัจก็ไม่ใช่จักดับ 102 อนุ สมุทัยสัจของบุคคลใดไม่ใช่จักดับ มรรคสัจของบุคคลนั้นก็ไม่ใช่จักดับใช่ไหม วิ ในอุปาทขณะแห่งอรหัตมรรคบุคคลจักได้อรหัตมรรคในลำดับแห่งจิตใด ในลำดับแห่งจิตนั้น สมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นไม่ใช่จักดับ แต่มรรคสัจไม่ใช่จักไม่ดับ ในภังคขณะแห่งอรหัตมรรคอรหันตบุคคล สมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นไม่ใช่จักดับ และมรรคสัจก็ไม่ใช่จักดับ ปฏิ มรรคสัจของบุคคลใดไม่ใช่จักดับ สมุทัยสัจของบุคคลนั้นก็ไม่ใช่จักดับใช่ไหม วิ บุคคลผู้เป็นปุถุชนซึ่งจักไม่ได้มรรค มรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นไม่ใช่จักดับ แต่สมุทัยสัจไม่ใช่จักไม่ดับ ในภังคขณะแห่งอรหัตมรรค อรหันตบุคคล มรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นไม่ใช่จักดับ และสมุทัยสัจก็ไม่ใช่จักดับ ปัจจนีกโอกาส 103 อนุ ทุกขสัจในภูมิใดไม่ใช่จักดับ ปัจจนีกปุคคโลกาส 104 อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดในภูมิใดไม่ใช่จักดับ สมุทัยสัจของบุคคลนั้นในภูมินั้นก็ไม่ใช่จักดับใช่ไหม วิ ใช่ ปฏิ สมุทัยสัจของบุคคลใดในภูมิใดไม่ใช่จักดับ ทุกขสัจของบุคคลนั้นในภูมินั้นก็ไม่ใช่จักดับใช่ไหม วิ บุคคลผู้พร้อมเพรียงด้วยอรหัตมรรค อรหันตบุคคล บุคคลจักได้อรหัตมรรคในลำดับแห่งจิตใด ในลำดับแห่งจิตนั้น และบุคคลผู้อุบัติอยู่ในอสัญญสัตตภูมิ สมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นไม่ใช่จักดับ แต่ทุกขสัจไม่ใช่จักไม่ดับ ในภังคขณะแห่งปัจฉิมจิต สมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นไม่ใช่จักดับ และทุกขสัจก็ไม่ใช่จักดับ อนุ ทุกขสัจของบุคคลใดในภูมิใดไม่ใช่จักดับ มรรคสัจของบุคคลนั้นในภูมินั้นก็ไม่ใช่จักดับใช่ไหม วิ ใช่ ปฏิ มรรคสัจของบุคคลใดในภูมิใดไม่ใช่จักดับ ทุกขสัจของบุคคลนั้นในภูมินั้นก็ไม่ใช่จักดับใช่ไหม วิ ในภังคขณะแห่งอรหัตมรรค อรหันตบุคคล บุคคลผู้เป็นปุถุชนซึ่งจักไม่ได้มรรค บุคคลผู้อุบัติอยู่ในอบายภูมิและอสัญญสัตตภูมิ มรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นไม่ใช่จักดับ แต่ทุกขสัจไม่ใช่จักไม่ดับ ในภังคขณะแห่งปัจฉิมจิต มรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นไม่ใช่จักดับ และทุกขสัจก็ไม่ใช่จักดับ 105 อนุ สมุทัยสัจของบุคคลใดในภูมิใดไม่ใช่จักดับ มรรคสัจของบุคคลนั้นในภูมินั้นก็ไม่ใช่จักดับใช่ไหม วิ ในอุปาทขณะแห่งอรหัตมรรค บุคคลจักได้อรหัตมรรคในลำดับแห่งจิตใด ในลำดับแห่งจิตนั้น สมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นไม่ใช่จักดับ แต่มรรคสัจไม่ใช่จักไม่ดับ ในภังคขณะแห่งอรหัตมรรค อรหันตบุคคล และบุคคลผู้อุบัติอยู่ในอสัญญสัตตภูมิ สมุทัยสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นไม่ใช่จักดับ และมรรคสัจก็ไม่ใช่จักดับ ปฏิ มรรคสัจของบุคคลใดในภูมิใดไม่ใช่จักดับ สมุทัยสัจของบุคคลนั้นในภูมินั้นก็ไม่ใช่จักดับใช่ไหม วิ บุคคลผู้อุบัติอยู่ในอบายภูมิ และบุคคลผู้เป็นปุถุชนซึ่งจักไม่ได้มรรค มรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นไม่ใช่จักดับ แต่สมุทัยสัจไม่ใช่จักไม่ดับ ในภังคขณะแห่งอรหัตมรรค อรหันตบุคคล และบุคคลผู้อุบัติอยู่ในอสัญญสัตตภูมิ มรรคสัจของบุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นไม่ใช่จักดับ และสมุทัยสัจก็ไม่ใช่จักดับ